อ่ะนะครับ คราวนี้เราเราจะมาถึงงานชิ้นที่สอง ซึ่งผ่านชิ้นแรกมาแล้วเนี่ยนะเราก็ได้เรียนรู้ถึงเรื่องของวงจรสีนะครับ ทีเนี้ยเราจะรู้ว่าวงจรสีเนี่ยบอกอะไรเราบ้าง นี่สมมุติว่านี่เป็นงาน อันนี้เป็นงานชิ้นแรกของเรานะครับ คราวที่แล้วที่เราได้ลงมือปฏิบัติไปนะครับ ใครยังไม่ทำรีบทำซะนะครับ เพราะว่าชิ้นนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นของการเรียนรู้เรื่องทฤษฎีสีนะครับ <coughs> นี่คือวงจรสีที่เราทำเสร็จจากคราวที่แล้วนะ สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ ในเรื่องของการลงสีคราวที่แล้วมาสเตอร์ได้บอกไปแล้วว่า ความสะอาดนี่สำคัญมากนะ ชิ้นงานเนี่ยนะครับ เฉพาะตัวที่เป็นชิ้นงานเนี่ยนะ เราจะเห็นเด่นชัด เพราะว่าขอบทั้งหมดเราสะอาดหมดเลยนะ เราต้องฝึกความปราณีตของเราด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าระบายสีไปด้วย มือจิ้มไปด้วย น้ำสีหยดไปด้วยไม่ได้นะครับ ทีนี้ <coughs> พอเราได้วงจรสีมาแล้วเนี่ย วงจรสีเนี่ยมันบอกอะไรเราบ้างนะครับ มันบอกอะไรเราบ้าง ทำไมเราต้องไปดูวงจรสีนะ จริงๆแล้วสีหลักๆที่เราใช้อยู่มันมีแค่สิบสองสี โดยมาจากแม่สีสามสีจากคราวที่แล้วที่เราบอกไปแล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูว่า วงจรสีเนี่ยมันบอกอะไรเรานะ มันสามารถแบ่งสีออกเป็นกลุ่ม แบ่งออกยังไงนะ สีเนี่ยเวลามันแบ่งเนี่ยมันแบ่งง่ายๆเลย แบ่งตามความรู้สึกนะครับ เห็น เห็นแล้วรู้สึกยังไง เห็นแล้วเอาไปทำอะไรได้บ้างนะครับ แล้วเอาไปใช้ยังไงถึงจะเหมาะสมกับมัน มันก็จะเชื่อมโยงไปเรื่องของจิตวิทยาแล้วก็เรื่องของรสนิยมในการใช้สีด้วยนะครับ ง่ายๆเลยว่า <coughs> สี สี วงจรสีเนี่ยนะครับ สิบสองสี นี่คือสีหลัก สิบสอง สี เราไม่พูดถึงสีดำ สีขาว สีอย่างอื่นนะ เราแค่ สิบสอง สีนี้ก่อนนะ มันจะสามารถเอาไปใช้อะไรได้บ้างนะครับ ง่ายๆเลยในวงจรสีอันดับแรกเราสามารถแบ่งครึ่ง เราสามารถแบ่งครึ่ง แบ่งครึ่งวงกลมนะครับ แบ่งครึ่งนะครับ แบ่งครึ่ง ข้างละหกสีนะ ข้างละหกสีนะครับ หกสีแรกเราได้อะไร เราได้สีในกลุ่มของสีโทนร้อนนะครับ ง่ายๆเลย ชื่อมันก็บอกแล้ว โทนร้อนคืออะไร โทนร้อนก็คือสีที่ให้ความรู้สึกร้อนนะครับ ร้อนนะ ร้อนแรง สดใสนะ สด เวลามองเห็นในระยะไกลๆจะเห็นได้ดีกว่านะครับ นี่คือกลุ่มแรกคือกลุ่มของสีโทนร้อน สีโทนร้อนมีหกสี ใครมีดินสอปากกาอะไรจดใส่กระดาษเอาไว้นะครับ สีโทนร้อนมีหกสีได้แก่สีเหลืองนะครับ ส้มเหลือง ส้ม ส้มแดง แดง แล้วก็ม่วงแดง นะมีหกสีนะครับถ้ามาสเตอร์ปิดอีกข้างหนึ่ง <coughs> ปิดอีกครึ่ง นะครับปิดอีกครึ่งหนึ่งเราจะได้สีกลุ่มโทนเย็น นะครับกลุ่มโทนเย็นโทนเย็นก็เช่นเดียวกันก็คือให้ความรู้สึก เย็นสบายนะครับรู้สึกอบอุ่น นะมองไปแล้วสบายตา นะเพราะฉะนั้นสีสองกลุ่มนี้เนี่ยเวลาเราจะเอาไปใช้งานจริงๆเนี่ยนะครับเราก็ต้องมาดูว่ามันให้ความรู้สึกอะไรอย่างเช่นว่าสีกลุ่มโทนร้อนเนี่ยมันก็ไม่ควรจะไปอยู่ในห้องนอนถูกไหม มันก็ไม่ควรไปอยู่ในห้องทำงาน มีมากๆเข้ามันก็ไม่สามารถที่จะทำงานได้ถ้าเป็นห้องนอนยิ่งนอนไม่ได้เลย สีโทนร้อนนอนไม่ได้เพราะว่ารู้สึกร้อนยิ่งเปิดไฟยิ่งทำให้แสบตา นะครับทำให้การมองเห็นเนี่ยมันแย่ลง นะครับนี่คือคือหลักลักษณะของจิตวิทยาของสีแบบง่ายๆกับระหว่างสีสองกลุ่มนี้ นะครับแต่คราวนี้เนี่ย <coughs> เราจะเอาสีโทนร้อนเนี่ยมาทำงาน เราจะไม่ยุ่งกับสีโทนเย็นนะสีโทนเย็นนี่เป็นงานชิ้นต่อไป เราจะเอาสีกลุ่มโทนร้อน นะครับมาใช้ในการสร้างสรรค์งานชิ้นต่อไป โดยเราจะใช้สีโทนร้อนทั้งหมดหกสีเหมือนที่บอกให้จดไว้เมื่อกี้นี้ นะครับจดชื่อสีเอาไว้นะหรือถ้าจดไม่ได้ก็ไปดูในในวงจรสีที่เราทำงานชิ้นแรกนะครับ ไปดูในวงจรสีมันก็จะมีบอกเช่นเดียวกันเนี่ยก็จะใช้ตัว วงจรสีเนี่ยเป็นตัวหลักนะครับเป็นตารางหลักหรือเป็นเป็นไกด์ไลน์หลักในการสร้างชิ้นงาน นะเราจะเอาเริ่มจากหกสี แต่มันมีอยู่สีหนึ่งที่มันค่อนข้างมหัศจรรย์ นะครับสีนั้นคือสีเหลือง จำได้ไหมครับว่าสีเหลืองเนี่ย เสื้อเคยบอกว่าเป็นสีที่มองเห็นในระยะไกลได้ได้ดีที่สุด เนี่ยเรามองมาเนี่ยมองมาที่รูปนี้สิบสองสีเนี่ยสีแรกที่เราเห็นชัดที่สุดคือสีเหลือง นะครับเห็นก่อนเลย นะและสีเหลืองยังมหัศจรรย์ตรงที่ว่าสีเหลืองเนี่ยสามารถอยู่ได้ทั้งโทนร้อนและโทนเย็น ถ้าสีเหลืองไปอยู่กับสีโทนร้อน สีเหลืองก็จะกลายเป็นกลุ่มโทนร้อนได้เช่นเดียวกัน เขาก็จะแสดงความร้อนออกมาให้เห็นได้เหมือนกัน ถ้าเขามาอยู่ในกลุ่มโทนเย็น สีเหลืองก็จะซอฟต์ลงโดยปริยาย ก็จะไปอยู่ในกลุ่มสีโทนเย็นได้เช่นเดียวกัน นะครับสีเหลืองจะเป็นสีที่มหัศจรรย์ นะทีนี้เราจะมาพูดถึงแค่สีกลุ่มโทนร้อนก่อนหกสีนะครับเราจะเอาสีกลุ่มโทนร้อนเนี่ยมาออกแบบ นะครับสร้างชิ้นงานชิ้นที่สองขึ้นมานะครับเพื่อจะให้ดูตัวอย่าง <coughs> ชิ้นงานชิ้นที่สองเนี่ยสร้างขึ้นมาจากสีกลุ่มโทนร้อนล้วนๆนะครับแต่งานชิ้นนี้เนี่ยนะจะถูกสร้างขึ้นมาจากลักษณะของ เขาเรียกว่าหลักการออกแบบของทัศนธาตุใช้ทัศนธาตุนะครับ มาออกแบบทัศนธาตุมีอะไรบ้างเราเรียนมากันหมดแล้ว นะครับสมัยตอนมสามมสี่แล้วก็เรียนทัศนธาตุมาแล้วทัศนธาตุมีเริ่มจากอะไร เริ่มจากจุดเริ่มจากเส้นเริ่มจากรูปร่างรูปทรง น้ำหนักแสงเงาอะไรก็ว่าไป นะครับ นะแต่ทีนี้เราจะเอาเรื่องของเรื่องของเส้น กับรูปร่างรูปทรงมาออกแบบในงานชิ้นนี้ นะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูว่าเราจะออกแบบมันยังไงนะครับเดี๋ยวสาธิตบนกระดาษ นะครับอ่ะเดี๋ยวเตรียมตัวสาธิต อ่ะทีนี้เรามาดูเรื่องของการสาธิตนะครับมาดูว่าเราจะใช้เรื่องของรูปร่างรูปทรงในการเส้นนะเส้นรูปร่างรูปทรงมาออกแบบนะครับงานชิ้นนี้โดยเอาหลักการของทฤษฎีสีมาใช้ด้วยนะครับตอนนี้เรามีสองเรื่องเข้ามารวมแล้วก็คือเรื่องของ เรื่องของทัศนธาตุกับเรื่องของทฤษฎีสี เอามารวมกันเพื่อจะสร้างงานชิ้นที่สองนะครับอันดับแรกเลยนะครับ นักเรียนต้องเตรียมอุปกรณ์ก็คือหนึ่ง กระดาษร้อยปอนด์เหมือนเดิมเช่นเดิมนะกระดาษร้อยปอนด์ เอ สาม นะครับคนละหนึ่งแผ่น นะ เอ สาม นักเรียนจะทำเป็นแนวตั้งหรือแนวนอนก็ได้ นะครับตามสะดวกเลยตามชอบเลยนะครับทีนี้เนี่ย เมื่อเราได้กระดาษกระดาษจะเขียนให้ดูก่อนนะครับกระดาษ ร้อยปอนด์ เอ สาม จะของเป็นแนวตั้งแล้วกัน นะครับอันดับแรกเลยนะครับก็คือ เวลานักเรียนได้กระดาษมาเนี่ยจะต้องตีกรอบ ตีกรอบหนึ่งเซนติเมตร ทั้งสี่ด้าน นะครับกรอบรูป นะหนึ่งเซนติเมตร นะครับกรอบรูปหนึ่งเซนติเมตรใช้ดินสอตีปกติ นะครับ จากนั้นเนี่ย นักเรียนเอากระดาษนิโต้เทปจำกระดาษนิโต้เทปได้ไหมนะครับจากงานชิ้นแรกเอากระดาษนิโต้เทปเนี่ยติด ขอบทั้งสี่ด้าน ติดขอบไว้เลยนะครับเพื่อกันกันสีไม่ให้มันไปเลอะที่ขอบ นะครับจากนั้นเรามารู้เรื่อง เรามา ทบทวนเรื่องของทัศนธาตุ นะครับโดยที่มาสเตอร์จะไม่ใช้ทั้งหมดนะเราจะเริ่มจากการใช้ เส้น นะบวก รูปร่าง บวก รูปทรง เห็นไหมรูปร่างรูปร่างกับรูปทรงนี่แตกต่างกันยังไง จำได้ไหมครับ รูปร่างมีเท่าไหร่ครับสองมิติ รูปทรงมีสามมิติ ถูกไหม นะครับถ้ารูปร่างนะรูปร่างรูปทรงเอาเรื่องเส้นก่อนนะครับเส้นเขาบอกว่าเกิดจากจุดถูกไหมจุดสองจุดนะครับลากมาหากันนะครับกลายเป็นเส้น นะกลายเป็นเรื่องของเส้น ถูกไหมครับนะรูปร่างยังไงนะครับเขาบอกว่าจุดเริ่มต้น กับจุดสิ้นสุดเนี่ยมาชนกัน กับจุดสิ้นสุดมาชนกันกลายเป็น รูปร่าง ไหมครับรูปร่างมีตั้งหลายอย่างรูปร่างเรขาคณิตรูปร่างอิสระรูปร่างรูปร่างนี้นะครับแต่ข้อสำคัญคือมีสองมิติ เห็นไหมครับจุดเริ่มต้นกับจุดสิ้นสุดมาชนกัน จุดเริ่มต้นกับจุดสิ้นสุดมาชนกัน เป็นรูปร่างเรขาคณิต ถ้าเราต้องการให้เป็นรูปทรงนะครับเราใส่อะไรเข้าไปครับ เราใส่มิติเข้าไป เราใส่มิติเข้าไป ถ้าเราอยากให้รูปทรงมันน้ำหนักเป็นน้ำหนักชัดเจนขึ้นไปเห็นไหมครับเราก็ใส่ค่าน้ำหนักเข้าไป มันก็จะเห็นเป็นเป็นอะไรครับเป็นสามมิติ เห็นไหมครับนี่ง่ายๆนะทบทวนไม่ลงลึกมากนะครับเราจะเอาเส้นเอารูปร่างรูปทรงมาสร้างงาน นะครับเส้นโค้งก็มีเห็นไหมเส้นโค้ง เส้นโค้ง นะครับเส้นตรงเส้นเฉียงเส้นซิกแซกเยอะแยะไปหมดเลย นะเอาง่ายๆนะครับทีนี้ในงานเนี่ยนะครับเราจะสร้างงานด้วยการเอาเอาเส้นเอารูปร่างรูปทรงเนี่ยมาสร้างนะครับจะต้องการที่จะสร้าง สร้างงานขึ้นมาหนึ่งชิ้น นะครับด้วยเส้นเส้นก็มาสร้างเป็นวงกลม เป็นอะไรเป็นรูปร่างเรายังไม่ใส่น้ำหนักใช่ไหมครับเอาเส้นมาสร้าง ออกมาเยอะเลยไม่ต้องไม่ต้องกังวลความผิดถูกนะไม่ต้องไปคิดว่าโอ้เดี๋ยวมันจะไม่ไม่ไม่ถูกต้องเดี๋ยวมันจะผิด นะครับ ให้ในหัวเรามี concept ว่าเออเราต้องการรูปทรงกลมๆนะ เลขาคณิตแบบกลมๆเห็นไหมครับนี่เกิดอะไรขึ้นเวลาเราเรียน compose เนี่ยมันจะมีอยู่ตัวหนึ่งก็คือการลดหลั่นของ ของขนาด เห็นไหมครับเขาบอกว่าการลดหลั่นของขนาดมันทำให้งานเนี่ยเหมือนกับเคลื่อนไหวได้ นะครับการใช้เส้นเห็นไหมครับ เรื่องอย่างเงี้ยเห็นไหมง่ายๆไม่ต้องไปคิดมากนะถ้าเราไม่ชอบวงกลมเราอาจจะใช้สามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมมาตัดกัน นะครับ มาตัดกันให้เกิดเป็น เกิดเป็นชิ้นงานศิลปะขึ้นมา ไม่แน่นะนะครับนักเรียนอาจจะโด่งดังกับงานชิ้นนี้ก็ได้นะครับ นะ นะสร้างงานขึ้นมาง่ายๆง่ายๆง่ายๆแล้วเกิดอะไรครับเกิดช่อง เกิดช่อง นะงานศิลปะไม่ยากนะบางคนบอกโอ้โหผมผมไม่เก่งศิลปะเลยมาสเตอร์ผมจะทำยังไงนะครับนักเรียนแค่นึกถึงเรื่องของเส้นรูปร่างรูปทรง เรียนสร้างงานศิลปะแบบง่ายๆขึ้นมาได้ ถูกไหมครับเนี่ยเรื่องของเส้น เส้นทั้งนั้นเลยมาสเตอร์ไม่ได้ไม่ได้สร้างอะไรขึ้นมาที่มันผิดแปลกไปจาก เส้นหรือความยากจนแบบ คือคนธรรมดาทำไม่ได้ไม่ใช่ นะครับ งานศิลปะสร้างขึ้นมาง่ายๆด้วยแค่เรื่องของ เรื่องของเส้นรูปร่างรูปทรง เห็นไหมครับพอเราสร้างแบบนี้เสร็จแล้วไปหมดเลยนะนักเรียนอาจจะใส่อะไรเข้าไปก็ได้ตรงนี้นะ ชอบแบบนี้ผมชอบแบบนี้มาสเตอร์ พยายามมี concept ในหัวว่าเออนะอยากให้มันจินตนาการออกมาแล้วมันเหมือนอะไร นะครับมันจะเหมือนอะไร นะเสร็จแล้วเกิดอะไรขึ้นครับมันจะเกิดช่องเห็นไหมครับมันจะเกิดช่องขึ้นเต็มเลยในชิ้นงานของเรา เกิดช่องขึ้นเต็มเลย ช่องพวกนี้แหละนะครับเราจะทำอะไรกับมัน ช่องพวกนี้จะถูกแทนค่า แทนค่าลงไป นะครับด้วยสี สีกลุ่ม กลุ่มโทนร้อน ด้วยสีกลุ่มโทนร้อนเห็นไหมครับ แต่เวลาเราแทนค่าลงไปเราต้องคิดนะว่าสมมุติว่าเราลงตรงนี้เข้าไป นะครับเราลงตรงนี้เป็นสีส้มสมมุตินะเป็นสีส้มตรงนี้เราอาจจะใส่สีส้มแดง สีแดงเห็นไหมครับสีเหลืองเข้าไป พอมันเกิดเกิดการเขาเรียกอะไร เกิดเกิดเกิดการแบ่งของค่าน้ำหนักเห็นไหมครับมันจะทำให้ภาพนี้เกิดเป็นมิติขึ้นมา ง่ายๆเลยด้วยสีกลุ่มโทนร้อนเพราะฉะนั้นข้อกำหนดนะครับข้อกำหนดของงานชิ้นนี้ก็คือหนึ่ง นะดูนะอันนี้จดได้จดนะครับหนึ่งที่มันจะต้องการเลยก็คือการใช้การใช้สี โทนร้อน โทนร้อนทั้งหมดหกสี ต้องครบหกสี ถ้าเราใช้ครบหกสีงานจะเกิดมิติขึ้นเยอะแยะมากมาย นะครับแล้วมันจะทำให้งานเธอเนี่ยดูแล้วมัน มันมีมิติมีความลึกมีความตื้นด้วยด้วยค่าของสีของมันเอง นะครับสองนะครับนะที่มันจะต้องการก็คือเรื่องของเส้น นะที่เราจะเอามาออกแบบเรื่องของรูปร่าง บวกรูปทรง จะใช้รูปร่างรูปทรงอิสระรูปร่างรูปทรงเลขาคณิตก็ได้ง่ายๆนะครับแล้วก็แทนค่ามันลงไป นะ เสร็จแล้วลงสีให้หมดเลยนะครับเสร็จแล้วพองานเสร็จเธอก็แกะลอกเขาเรียกอะไรนิโต้เทปออกนะครับเธอก็จะได้ชิ้นงานนะชิ้นงานก็จะประมาณนี้ นะชิ้นงานก็จะประมาณนี้ นะครับนะเธอยังไม่ต้องไปใส่กรอบแบบนี้นะชิ้นงานก็จะประมาณนี้มันก็จะเว้นขอบขาวไว้นิดนึงนะครับเว้นขอบขาวไว้นิดนึงนะนี่คือการแทนค่าลงไปในนี้จะไม่มีขาวเลย ในนี้จะใช้สีโทนร้อนทั้งหมดหกสีเท่านั้น จะไม่มีสีขาวไม่มีช่องว่างไม่มีสีขาวเข้าไปเกี่ยวข้อง นะครับนี่เป็นงานชิ้นหนึ่งนะ นี่อีกชิ้นหนึ่ง นะครับ นะเห็นไหมครับ สีโทนร้อนหมดเลยสีส้มสีเหลืองสีม่วงแดงนะต้องครบนะครับเมื่อกี้เส้นโค้ง อันนี้เป็นเหลี่ยมเห็นไหมครับสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมมีวงกลมด้วยเห็นไหมครับแค่เรื่องแค่นี้นะเรื่องแค่ทัศนธาตุกับการเอาสีมาออกแบบ นะครับงานชิ้นนี้เนี่ยนะครับก็เป็นสามารถเป็นงานที่แบบ เธอสามารถถ้าเธอทำเนียบๆนะ เธอสามารถที่จะไปตัดกรอบแบบนี้ใส่กรอบติดบ้านได้เลย นะครับเพียงแต่ว่างานชิ้นนี้อย่าใช้ดิโต้ติดข้างในเด็ดขาด นะครับอย่าใช้นิโต้ติดข้างในเด็ดขาดนะไม่อย่างนั้นเนี่ย มันก็จะกลายเป็นเหลี่ยมเป็นสันไม่สวย ไม่ธรรมชาติ นะครับ เห็นนะครับนี่คืองาน งานชิ้นการบ้านชิ้นที่สองนะครับเรื่องของกลุ่มสีโทนร้อนนะครับอ่าเดี๋ยวมันจะมาสรุปให้ฟังโอเคเห็นนะครับจากการที่เราได้ เรียนเทคนิคการออกแบบง่ายๆด้วยรูปร่างรูปทรงบนกระดาษเมื่อกี้นี้นะครับคราวนี้เราจะมาสรุปให้ฟังว่า วิธีการนะครับหรือการเรียนเรื่องทฤษฎีสีเรื่องของกลุ่มสีโทนร้อนเนี่ยนะครับมันเป็นงานที่ไม่ยาก นะเป็นงานที่ใช้ทำง่ายๆนะครับเพียงแต่ว่าเราเราตัดประเด็นคำว่าทำไม่ได้ออกก่อนนะเรามักจะมองว่า ผมไม่เก่งศิลปะผมทำงานศิลปะไม่ได้ทำยังไงก็ไม่สวยทั้งชีวิตไม่เคยทำงานศิลปะออกมาแล้วมันสวยมันดูดีเลยเนี่ยนะครับจึงตัดไปได้เลยนะเราแค่คิดง่ายๆว่าเราจะเอารูปร่างรูปทรงเนี่ยมาออกแบบในกระดาษอย่างเมื่อกี้ที่มันจะทำให้ดูง่ายๆไม่ได้ไม่ได้ใช้ทักษะอะไรมากมาย นะครับจากนั้นเนี่ย <coughs> เราอย่าลืมอย่างหนึ่งก็คือ เวลาเราทำงานเนี่ยงานออกมาแบบนี้นะครับเราติดการ์ดนะด้วยดิโต้เทปนะครับนะเพื่อจะให้งานเนี่ยมันสะอาดเห็นไหมครับเวลาเขาทำงานเนี่ยออกมาเป็นรูปร่างรูปทรงธรรมดาไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมวงกลมธรรมดาเลยนะครับแต่บางคนก็อาจจะต้องใส่ไอเดียความคิดสร้างสรรค์เข้าไปหน่อย นะครับว่าเฮ้ยเราอยากให้มันเป็นอะไรนะเราอยากเอารูปร่างรูปทรงเนี่ยมาต่อกันมาเรียงกันให้มันเป็นอะไร ให้มันเป็นรูปอะไรแล้วแทนค่ามันลงไปด้วยสีกลุ่มโทนร้อน นะครับ นะอย่างนี้คนที่เขาก็ชอบนะครับเรื่องของ รูปร่างรูปทรงที่เป็นส่วนโค้งเป็นวงกลมเป็นวงรี แต่อย่าลืมนะครับค่าน้ำหนักของสีเนี่ยเมื่อมันไปอยู่ด้วยกันเนี่ยนะครับถ้ามันแตกต่างกันด้วยค่าน้ำหนักมันจะเกิดมิติทันที นะครับมันจะเกิดความลึกความตื้นความสว่างความเข้มนะครับนี่คือนี่คือลักษณะของของการใช้ทัศนธาตุแบบง่ายๆนะครับแล้วก็เอาสีโทนร้อนเข้ามาเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ นะรูปร่างรูปทรงธรรมดานะครับในหนึ่งรูปร่างรูปทรงเนี่ยนะครับถ้าเราแทนค่ามันลงไปด้วยหลายๆสีของสีกลุ่มโทนร้อนมันก็จะเกิดมิติง่ายๆมันจะทำให้ดูงานเรามีเรื่องราว นะครับมีเรื่องราวมากยิ่งขึ้น นะครับไม่จำเป็นต้องเก่งนะครับง่ายๆรูปร่างรูปทรงพวกนี้ไม่ได้ทำยากไม่ได้ทำยากนะดูตัวอย่าง นะครับข้อสำคัญคืองานชิ้นนี้เราจะ ไม่ใช้กระดาษดิโต้เทปมาตัดมากั้นเหมือนตอนเราที่เราทำวงจรสีแล้วนะครับเราจะเป็น freehand ทั้งหมด นะจะกั้นแค่ขอบอย่างเดียวพอ นะครับ <coughs> อันนี้ไม่ใช่ครับ โอเคนะครับทีนี้เรามาดูนะนะครับตัวอย่างงานเยอะแยะเลยเดี๋ยวมันจะลงลงไปใน ในในเฟซให้ดูนะครับว่าตัวอย่างงานมันมีอะไรบ้างนะทำแล้วมันเป็นยังไงนะ นะครับก็สรุปว่านะครับเวลาเราทำงานเนี่ยนะครับหนึ่งสิ่งที่เราจะต้อง พร้อมที่สุดก็คืออุปกรณ์ นะถ้าเราเตรียมอุปกรณ์พร้อมนะครับเวลาเราทำงานมันก็จะง่ายนะครับทำงานสีเนี่ยต้องไม่สกปรกนะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือเมื่อเราเตรียมความพร้อมเนี่ยนะครับเราไม่ต้องลุกไปหยิบนู่นหยิบนี่เนี่ยมันทำให้เราทำงานได้สะดวกนะและที่สำคัญนะครับเวลาเราทำงานสีอย่าลืมผ้าเช็ดสีนะครับผ้าเช็ดสีนะทีนี้เป็นงานชิ้นที่สองนะครับชิ้นที่สองซึ่งหลักการก็คือเรื่องของสีกลุ่มโทนร้อนนะครับทีนี้มันจะไปอยู่ในเรื่องของวงจรสีจะทบทวนเรื่องวงจรสีนิดนึงนะครับไปอยู่เรื่องของวงจรสีนะไปอยู่เรื่องของวงจรสีนะครับในเรื่องของวงจรสีเนี่ย <coughs> นะเพราะฉะนั้นเวลาเราจะทำงานอะไรต่อไปนี้เนี่ยเราจะอิงกับวงจรสีทั้งหมดสิบสองสีเราจะไม่ใช้สีดำสีขาวสีอย่างอื่นก่อนตอนนี้เรายังไม่ใช้นะครับเราจะใช้แค่สามสีนี้พอนะครับแล้วก็เอามาสร้างเป็นสิบสองสีแล้วก็เอาสิบสองสีเนี่ยมาแบ่งนะครับที่บอกแบ่งครึ่งเป็นโทนร้อนโทนเย็นแล้วเรามาสร้างงานพอเราทำงานโทนร้อนเสร็จแล้วเรามาดูซิว่าในงานโทนร้อนเราเรารู้สึกเป็นอย่างนั้นไหมนะครับรู้สึกร้อนไหมรู้สึกกระชุ่มกระชวยรู้สึกสดใสไหมนะครับแล้วเราจะเอาไปใช้กับงานอะไรนะครับทีนี้งานต่อไปก็จะเป็นกลุ่มสีโทนเย็นนะครับเราใช้แล้วเป็นยังไงทำแล้วรู้สึกยังไงเป็นอย่างนั้นอย่างที่เราคิดไหมนะครับงานศิลปะเนี่ยนะครับถ้าเราทำดีๆเนี่ยทำดีๆเนียบๆสะอาดๆนะครับแล้วก็ตั้งใจใส่ใจกับมันนักเรียนสามารถเอาไปใส่กรอบกรอบติดบ้านได้เลยนะครับนี่เป็นฝีมือของเราลองดูนะครับไม่ยากอย่างที่คิดนะแล้วก็ต้องการแค่เรื่องของความตั้งใจความพยายามความใส่ใจทำงานได้นะตัดเรื่องของความไม่เก่งผมไม่เคยเก่งศิลปะเลยตลอดชีวิตเนี่ยตัดออกไปได้เลยนะครับเอาแค่เรื่องนี้ง่ายๆเอามาวางเรียงกันนะครับลองทำดูนะครับนะเดี๋ยวคราวหน้าเราจะมาเจอกันในงานชิ้นที่สามขอบคุณครับ